สวัสดีทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่วันนี้มีเรื่องเล่าเฉพาะกิจมากๆ เพราะว่าช่วงนี้แอดมินแจ้งไว้ใน YouTube ว่าแอดมินยุ่งมากเลยไม่สามารถที่จะมาเล่านิยายให้ฟังได้เหมือนเดิมประมาณ 2-3 วันอะไรเงี้ยแต่ปรากฏว่าเมื่อคืนนี้มันมีความดุเดือดมากเมื่อตื่นเช้ามาพบดราม่าในทวิตเตอร์อีกเรื่องหนึ่งมันเป็นดราม่าที่แบบว่าเฮ้ยต้องทำเดี๋ยวพวกเจ๊ๆของแอดมินซึ่งติดตาม YouTube ของแอดมินอยู่ตกข่าวเพราะไม่น่าจะรู้จักเพราะขนาดแอดมินยังไม่รู้จักคนนี้เลยแอดมินเนี่ยเป็นสายทำงานนะแต่ว่าแต่งหน้าไหมแอดมินก็แต่งหน้าแต่ว่าไม่ค่อยติดตามอะไรพวกนี้แบบจริงจังก็คือดูผ่านๆแล้วก็ไม่ได้ไปสนใจจริงจังว่าใครเป็นยังไงอะไรชื่อไหนแบบนี้เลยล่ะดราม่าเนี้ยมันบังเกิดขึ้นจากแฮชแท็กที่ชื่อว่า nisamanee_nutt แล้วก็แกงเขียวหวาน250ถามว่ามันมายังไงเอาอย่างนี้ดีกว่าเริ่มต้นที่ว่า nisamanee_nutt คือใคร คุณนัท nisamanee เลิศวรพงศ์เนี่ยเธอเป็นสาวประเภท2เธอเป็นเจ้าของตำแหน่งด้วยนะมีตำแหน่งคือตำแหน่งมิสมิโนซ่า 2013 เธอประกวดมาทั้งทิฟฟานี่อะไรก็ประกวดหมดแหละคือนอกจากความสวยของเธอแล้วเนี่ยคุณนัทยังมีความสามารถทางด้านการแต่งหน้าจนกลายเป็นเจ้าของเพจสะบัดแปรงบริษัทสะบัดแปรงเพจสอนการแต่งหน้าอีกทั้งในอินสตาแกรมส่วนตัวเนี่ยมียอดคนติดตามเยอะมากเป็นยูทูบเบอร์ก็มีคนติดตามเยอะมากล้านกว่าคิดดูว่าคนติดตามเยอะขนาดนั้นต้องนับได้ว่าเธอเป็นเน็ตไอดอลคนหนึ่งเลยทีนี้ดราม่าเมื่อคืนเนี่ยมันเกิดจากเหตุที่ว่าคุณนัทช่วงนี้เอาแกงเขียวหวานของแม่มาขายจริงๆมันมีหลายเมนูนะไม่ว่าจะกากหมูคั่วพริกเกลือหรือว่าถั่วฝักยาวผัดมันกุ้งหรือว่าต้มผัดกระเฉดเกียมชายหมู3ชั้นอะไรอย่างเงี้ยคือแต่ละเมนูเธอนะต่ำสุด99บาทสูงสุด250บาทเรื่องมันก็เกิดเพราะว่าแพ็คเกจจิ้งมันคือดู เขาเรียกว่าอะไรอะร้านข้าวแกงข้างทางมากถุงพลาสติกมัดหนังยางอะไรแบบเนี้ยดราม่ามันก็เลยเกิดว่าใช้วัสดุอะไรทำวิธีการทำแบบไหนครัวเป็นแบบไหนแล้วพอคุณนัทแบบคำถามเยอะๆคุณนัทก็ออกมาไลฟ์สดแล้วก็ชี้แจงว่าเป็นฝีมือคุณแม่ทำอย่างนี้อย่างนี้ก็ถ่ายรูปออกมาปรากฏว่า ทุกคนเพ่งเล็งไปที่ว่าทำไมครัวไม่สะอาดเลยครัวรกมากแล้วก็วัสดุเหมือนแบบแกงปลากายอะไรอย่างเงี้ยขายเป็น150 250อย่างเงี้ยปลากายมันกิโลละแค่290ถามว่าจิตใจทำด้วยอะไรถึงขายด้วยราคานี้แถมยังบอกอีกว่าบายมาม่าเป็นร้านอาหารที่ให้ความรู้สึกเหมือนแม่มาทำให้กินแล้วก็ราคาย่อมเยาสบายกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ยคนก็เลยด่าหนักขึ้นไม่ได้เป็นแอดมินถามนะคนในทวิตเตอร์ถาม ชาวทวิตเตอร์บอกว่าทุกๆคำพูดที่ออกมาไลฟ์อธิบายฟังไม่ขึ้นแต่ปรากฏว่าระหว่างที่ไลฟ์เนี่ย the gang ของคุณนัทก็มาซึ่งหลายคนถ้าเกิดติดตามคุณนัทก็จะรู้ว่า the gang เธอมีใครบ้างว่าคุณตูนคุณอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็มาทีนี้มันเป็นคำพูดที่แบบว่า ไม่ดีอะคำพูดที่แบบเหยียดคนอื่นกลับ หรือว่าแขวะคนอื่นกลับ คือไม่ตอบด้วยเหตุด้วยผล แต่ไปตอบด้วยแบบว่าจนก็ไม่ต้องกิน จนก็กินอย่างจนอย่าพูดมาก เขาไม่ได้ขายคนจนเขาขายคนมีตังค์ก็ทำขายคนรวยไม่ได้ทำขายคนจน คือภาษาต้องเปลี่ยนเลยนะ อันนี้คือแปลงมาแบบสุภาพแล้ว แต่จริงๆแล้ว เขาพูดแบบกูมึงแดกอะไรแบบนี้เลยอะในนั้นน่ะ หรือประเด็นบางประเด็นก็คือเอาของที่คนดังทำขายอย่างพวกกิมจิ กับของที่ขายทั่วไปมาเทียบกันว่าเออเนี่ยอันเนี้ยเท่านี้เวลาคนดังทำขายอ่ะนิดเดียว แต่เวลาคนทำทั่วไปธรรมดาขายอ่ะใหญ่ คือเหมือนจะเปรียบเทียบให้ดูว่าถ้าเกิดดังมีชื่อเสียงมีอะไรอย่างเงี้ย ทำขายน้อยๆก็ได้ ก็ถือว่าขายได้เพราะว่าเป็นความมีชื่อเสียง คนเขาก็เริ่มออกมาบอกว่าเนี่ยตรรกะอันเนี้ยผิดนะ มันต้องมีคุณภาพสิ แล้วก็เริ่มแสดงความคิดเห็นแบบไม่พอใจเยอะมากอย่างที่แอดมินเอารูปมาให้ดูอย่างเงี้ย รีทวิตเมื่อวานนะถล่มทลายเลยนะ แล้วก็มีหลายความเห็นออกมาตอบโต้คอมเมนต์ในไลฟ์นั้นของเพื่อนๆคุณนัทคือออกมา เหยียดมาเหยียดกลับไม่โกง ออกมาแขวะกลับไม่โกง หรือแม้แต่ตัวคุณนัทเองอะบางทีเมื่อคืนอะยังมีคอมเมนต์ที่เขาครอบออกมาเลยว่า ถ้าไม่ให้ใส่ถุงแกงจะใส่ถุงผ้าเหรอคะ คนก็เริ่มออกมาบอกว่าไม่ต้องประชดให้พูดดีๆ ให้มีสติแล้วคิดว่าแกงเขียวหวานในราคา 250 บาทเนี่ย ควรจะใส่อะไรได้บ้าง เหมือนควรจะอำนวยความสะดวกแพ็กเกจจิ้งควรจะมาถึงเปิดเข้าเว็บได้เลยไหมพอกินไม่หมดแล้ว ปิดแล้วก็เอาไปใส่ตู้เย็น แล้วก็สามารถที่จะอยู่ต่อได้ หรือในราคาแบบนี้ในช่วงโควิดอ่ะคิดสิคะคิดมันควรจะราคานี้ไหมอะไรแบบเนี้ย บางความเห็นก็พูดเลยนะว่าดราม่าจากเรื่องแกงแพงอ่ะทำไมกลายมาเป็นเหยียดคนจนคำพูดแบบจนก็แดกแบบจนไม่มีปัญญาซื้อก็ไม่ต้องซื้อ คือบางคนเขามีเงินซื้อแหละครับ 250 บาทนะแต่มันคุ้มไหมกับแกงถุง ถ้ามันคุ้มแล้วมันดีจริง feedback ที่คนบอกว่าแพงเกินก็จะไม่เยอะขนาดนี้ หรือบางคอมเมนต์ก็ตอบโต้คุณนัทกรณีที่ไม่ให้ใส่ถุงแกงจะให้ใส่ถุงผ้าหรือว่าไม่ต้องมาประชด เพราะว่าอาหารราคานี้แพ็กเกจจิ้งควรจะดีกว่านี้ ถ้าจะบอกว่าแพ็กเกจไม่สำคัญอาหารถึงบ้านคนแกะทิ้งผายมือไปที่รายการ MasterChef การเลือกแพ็กเกจจิ้งการจัดแต่งหน้าตาอาหารให้น่ารับประทาน ถือว่าเป็นเกียรติแก่ผู้บริโภค ก็คือจากที่แอดมินตามไล่อ่านมาประมาณชั่วโมงหนึ่งตั้งแต่ตื่นมาเนาะหลายความเห็นมีเหตุผลนะคะ ไม่ใช่ว่าเทกันไปดราม่าแล้วก็เทกันไปเหยียดมาเหยียดกลับไม่โกงแล้วก็แขวะกลับไม่โกงอะไรอย่างเงี้ย มีเหตุมีผลมาก แอดมินซึ่งไม่เคยรู้จักคุณนัทอย่างลึกซึ้งเลยเนี่ย ไม่เคยตามสื่อต่างๆของเธอแต่เธอเคยเห็นเธอออกทีวีนะ แล้วก็เพิ่งมาตามไปดูแล้วก็ยังชื่นชมว่าเธอสวยสง่าดูแล้วชื่นตาชื่นใจอะ่ะว่าถ้าแนะนำได้ก็คิดว่าคุณนัทควรจะต้องอ่าน แล้วก็ฟังเพราะคอมเมนต์ที่มันมีเหตุผลแล้วก็เอาไปปรับปรุง เพราะตอนนี้ยอด Follow ตามสื่อต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น Instagram Twitter IG ลดลงนะคะ คือมันไม่ไหวแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปทำงานไง เพราะฉะนั้นคลิปนี้นะเอาไว้แค่นี้ก่อน ให้พอหอมปากหอมคอเวลาใครเขาพูดว่าแกงเขียวหวาน 250 จะได้ทันเขา บ๊ายบาย